คุณกินอะไรอ่ะ โอ้แบ่งพ่อบ้างสิ อือหือ อร่อยอ่ะคุณ แหมมาอีกอันสิอร่อย โอ้อร่อยจริงๆอ่ะรสนี้ เอามาเยอะๆหน่อยสิ
โดนแน่
No, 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 no.
พ่ออาทิตย์หน้าจะต้องไปแข่งแชร์บอล ต้องขอไปซ้อมก่อนนะพ่อ
ตัวแค่นี้นะชุดเป็นด้วยเหรอ
โอ้ เย้ เย้
No, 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 no.
ทำอะไรกันอะ มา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 
No, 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 no.
อืม ใครเนี่ย โอ้โห
No, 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 no.
อืม ใครเตะเนี่ย
โดนเต็มเต็มเลย
ใครเนี่ย
ไอ้แล้วจ้า หน้าบ้านรั่ว
ฮะ น้ำรั่วเหรอ คุณ ไปเอาท่อในบ้านมาสิมาซ่อม
ออกไม่ได้ อะไรเนี่ยพระคุณประตูก็มีโอ้โหมาเดี๋ยวจัดการให้ มันจะไปยากอะไร เอา เอาไม่ ออก
No, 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 no.
พ่อช่วยด้วย
แค่นี้ต้องให้ผมถือกล้อง
No, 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 no.
ตัดแล้วต่อไงเนี่ย เดินไปไหนอะพ่อ แล้วจะต่อยังไงอะพ่อน้ำยังรั่วอยู่เลย
เอา ก็เดินไปตามช่องประปาหมู่บ้านไง
เบื่อพ่อคนนี้จริง
เฮ้ย
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับลุง
เอาก็หนูยื่นขามาสะดุดเนี่ยลุงโทรศัพท์อยู่เนี่ย ตกน้ำทะเลเลยทำยังไงเนี่ยพังเลยเนี่ยเครื่องหนึ่งต้องหลายตังค์เนี่ย เปิดไม่ติดเลยเนี่ย
ต้องทำอะไรดีอะ อ่าผมมีอยู่แค่นี้ครับลุง
ก็ได้ก็ได้อะก็ได้ก็ได้ โอ้ แย่เลยลุง แมงกามู เฮ้ย